ครับสภาพของท่อร่วมไอดีนะครับของ Ford Ranger ที่ระยะทาง 27,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ที่แรกลูกค้าจะอุดนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนใจให้ล้างแล้วอุดเลยดีกว่านะครับสบายใจกว่านะครับ ตัวนี้ก่อนทำการล้างนะครับสภาพท่อร่วมไอดีนะครับเขม่าที่จับขนาดแค่ 20,000 กว่าโลนะครับตัวนี้ เขม่ายังขนาดนี้นะครับ ดูที่สภาพปากทางเข้าของท่อร่วมไอดีนะครับ อันนี้เห็นเปียกๆนี่คือ ไอ้น้ำมันเครื่องจากฝาข้อวาล์วนะครับที่เข้ามานะครับตัวนี้ก็จะจับกับ ควันนะครับหรือไอเสียนะครับตัวนี้ ก็จะพอกขึ้นเป็นชั้นเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ อันนี้แค่ 20,000 กว่าโลนะครับเนี่ย ตัวนี้ลูกค้าให้ล้างเลยนะครับ ล้างแล้วก็ทำการอุดเลยจบนะครับปิดงานไปนะครับ ไม่น้อยนะครับเห็นอย่างนี้ เห็นสภาพอย่างนี้คิดว่าน้อยไม่น้อยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ขอโทษนะครับลายตานิดนึง นี่นะครับไม่น้อยนะครับ สภาพ 20,000 กว่าโลนี่ไม่น้อยนะครับเนี่ย ปริมาณขนาดนี้เทียบกับ เลขกิโลนะครับถือว่า พอดูเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่น้อยนะครับเนี่ย แค่ 20,000 นะครับที่ท่านเห็นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัว ชุด วาล์ว EGR ตัวนี้นะครับ จุดนี้นะเราก็จะทำการล้างให้ลูกค้าไปนะครับ ตลอดจนท่อชุดนี้ นี่นะครับท่อชุดนี้ ก็จะทำการล้างให้ลูกค้าไปนะครับ เดี๋ยวกลับมารับภาพของท่อร่วมไอดีนะครับหลังทำการล้างนะครับ สภาพด้านในนะครับของท่อร่วมไอดีนะครับ นี้ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนครับหลังทำการล้างนะครับ ภาพในแต่ละช่องนะครับ สภาพด้านในนะครับ ภาพของเรือนลิ้นเร่งนะครับ ตัวนี้ก็ ล้างด้วยสเปรย์นะครับ เต็มวาล์ว EGR ก็รอประกอบนะครับตัวนี้ ท่อตัวนี้เราก็ล้างนะครับ เป็นสแตนเลสเราล้างด้านถึงด้านในเลยครับ เขม่าที่ทะลุมานี่ ด้านในนี่เราล้างเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างพัสดุกันเลยนะครับ
Everybody shake it, baby.